ท่านผู้ชมคะขับรถในยุคนี้นะคะต้องวางแผนค่ะว่าขับอย่างไรให้ประหยัดน้ำมันค่ะเริ่มแรกเลยนะคะก่อนจะเดินทางเนี่ยต้องศึกษาเส้นทางค่ะไม่ให้หลงทางไม่ให้เปลืองน้ำมันนั่นเองค่ะส่วนความเร็วในการขับรถนะคะก็ตามกฎหมายกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เวลาที่เราจอดรถรอคอยใครเนี่ยไม่ควรติดเครื่องไว้นะคะเพราะว่ามันเปลืองน้ำมันค่ะ เวลาเราเลือกใช้น้ำมันเนี่ยเลือกให้เหมาะสมกับประเภทของรถยนต์ที่เราใช้ และที่สำคัญนะคะก่อนจะเดินทางไกลเนี่ยการตรวจเช็คสภาพรถยนต์การซ่อมบำรุงรักษานะคะก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ค่ะวันนี้ดิฉันเอารถมาเข้าที่ฟิตออโต้นะคะเพื่อที่จะมาตรวจสภาพรถก่อนเดินทางท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีครับมิสเตอร์ฟิตยินดีให้บริการครับ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยพี่จะเดินทางท่องเที่ยวปลายปีแล้วก็จะเอารถมาตรวจสภาพรถคือหนึ่งเพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญเพื่อประหยัดน้ำมันด้วยแนะนำหน่อยสิคะ
ต้องบอกว่าตรงจุดเลยนะฮะเพราะว่าการตรวจเช็คสภาพรถเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับการประหยัดน้ำมันเหมือนกันเพราะว่าในระบบเครื่องยนต์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจุดระเบิดและเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยจะมีชิ้นส่วนสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการจุดระเบิดเนี่ยจะมีในเรื่องของคอยจุดระเบิดนะครับแล้วก็เรื่องของหัวเทียนนะครับสองส่วนนี้นะครับทำหน้าที่ในการจุดระเบิดนะครับหากว่าจุดระเบิดไม่สมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์นั้นทำงานหนักอัตราเร่งไม่ดีก็ทำให้กินน้ำมันนะครับรวมไปถึงในส่วนของห้องเผาไหม้เครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอากาศซึ่งทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองไม่ให้เข้าไปในห้องเครื่องยนต์เนี่ยหากไส้กรองตันครับอากาศจะเข้าไปได้ไม่เต็มที่นะครับการเผาไหม้ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเช่นเดียวกันกับหัวฉีดเราไม่ควรปล่อยให้ตันครับ
ค่ะ คือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์เนี่ยก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นอกจากในห้องเครื่องแล้วเนี่ยลมยางสำคัญไหม
สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหากว่าเราเติมอ่อนเกินไปเนี่ยจะเกิดการเสียดทานระหว่างยางกับพื้นถนนค่อนข้างมากทำให้รถต้องใช้กำลังเยอะนะครับแล้วก็กินน้ำมันเนี่ยรวมไปถึงในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเติมลมยางอ่อนก็มีโอกาสที่ยางจะระเบิดได้ด้วยครับ
ก็ลมยางแต่ละคันเนี่ยก็ต้องเติมให้เหมาะสมกับที่เขากำหนดมา
ใช่ฮะ
เวลาที่เราจะตรวจเช็คเนี่ยเราต้องตรวจเช็คกี่รายการ
แนะนำว่าหากต้องการตรวจเช็คนะครับอยากให้นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่มีมาตรฐานใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับอย่างที่ Fit Auto เนี่ยเรามีบริการตรวจเช็คให้ฟรีสามสิบห้ารายการเลยนะครับ
คือสามสิบห้ารายการนี่คือตรวจเช็คให้ฟรีเลย
ถูกต้องครับผม
ค่ะแล้วถ้ามีปัญหาที่จุดไหนก็คอยค่อยซ่อมจุดนั้น
ครับผม
งั้นพี่ฝากรถได้เลย
ได้ฮะ
ขอเน้นว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยกินน้ำมันน้อยลงขับแล้วก็ปลอดภัยอ่ะงั้นฝากรถด้วยค่ะ
ครับเป็นหน้าที่ Fit Auto ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรวจเช็คสภาพรถเสร็จแล้วค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะทาง Facebook Fanpage นะคะรวมถึงทาง YouTube ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ